กินกับปลาแดก
ว่าเตียมึงเจียละเอียดกูตี
เอาละ
ตัวใจเข้ามาลงไปกับคนตื่นมา2 โมงเช้าเนี่ย ฮ่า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 
ตอนนี้นะครับ ก็ เตรียมจะลงดำนาอีกหนึ่งครั้งแล้วนะครับ หลังจากที่ผมไปชาร์จแบตมาแล้วนะครับ ทุกคนครับ จับ ไอ้เศร้าไรสดปุ๊บ FC ทางไรบัวทรงอันผลไม้มาให้เนาะยานไอ้บ่ไหลต่อเนาะ เอามาให้พี่สิงห์ค่ะว่าท่านแกพูดนะมาส่งหอดหนางานน่ะ เดี๋ยวเรียกตัว FC ครับ เบิ่งครับพี่น้องอีหลีเด้บ่ได้ตัว
มีจดหมายผมตัวนี้
นี่ คันไอ้บ่เศร้าไรสดไอ้บ่ได้กินเด้นี่ผลไม้
ตักพี่ต้นพี่จ้าพี่ลูกแก้วพี่แอม
แต่ยังเบิ่งด้วย
แพ้กินไปหยัง
พี่เอเจพี่อุ๋ม
กินไปกับแพ้ให้เขา
ฝากถึงในห้างสิงห์ไลต่อได้ไหม
เออ
ถือว่าเป็นค่าครูค่าใคร
แจ้งไปยัง
เศร้าไรสดจะว่าได้กินผลไม้เนาะโอ้ย FC กับทุ่มเทคักเบิ่งดู
การเตรียมตัว
ส่งฮอด
การหลังมึงน่ะ
หมากไม้มาให้เฮากินย่านเฮาบ่ไล่ให้เพิ่นเบิ่ง สิไล่อยู่มันแหวดมันเบิดบ่ได้ตัวบ่ได้อ่ำเด้ พี่สิงห์บ่ได้เป็นคนจังสั้นเด้ นี่ครับมาแล้วครับน้องนุกธนดลครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มากับไปไปโอริโอแต่ว่าตอนนี้เขากำลังทานข้าวอยู่
เขากินข้าวอยู่ครับ
ไอ้เล็กพันคมไหม
เมื่อเช้าผมก็กินเรียบร้อยแล้ว
วันนี้
ฟันไม่ได้กินเขา
<laughs> มีความพร้อมแค่ไหนครับที่จะมาดำนาครับคุณนุกธนดลครับ
การบอกเรื่องถ้าบอกเรื่องดำหน้านะครับดำหน้าลูกกาเนี่ยเพราะอยากเมบดำ
นี่
นั่งดำดีๆ
แต่ว่าผม จะให้ปลายๆเขามากางโฮมเหมือนผมกับพ่อแล้ว
อะโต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 
ไปไม่ได้แจ้งอะไรว่าไอ้นกชนะ
โอ้ยแพ้มันแก้เนื้อเปลี่ยน
กับแปลว่าไอ้นกชนะแล้ว
โอ้ยคนมันใจอ่อนย่อม
คนเคยเป็ดเจ้าหน้ามาก่อนไว้
ยัง
พ่อสมจิตบอกว่าอย่าให้เสียชื่อลูกชาวนานะนุก สเต็ปการดำการอะไรมันต้องเป็นอ่ะมันต้องเป็นมวยอ่ะ
แต่ว่ามันก็หลายปีแล้วนะ
<laughs>
ทีมแดงกับทีมน้ำเงินเนี่ยไอ้แม็กหัวตะโกมวย
อย่าปวดหัวที่
มันก็หลายปีเลยจริง
หลายปีแล้วแต่เป็นเด็กน้อยประถมมัธยมโดนไปได้แล้ว
ไม่ได้ดำหน้ามัน ช่วงต้นมัธยมครับ
เอาพอสมจิตเขามาอีกแล้วดีบอสผมฝึกมาอดทนครับ
เฮ็ดเกาเหลาให้ไอ้กิน
อดทนต่อความเจ็บใจ
แล้วไว้ก่อนครับอดทนมาครับ
เออ
อ๋อฮอนแต่บอส
ไอ้อยากกินเกาเหลา
<laughs>
คือฮอนแต่สู ไม่ไหวหรอกค่ะ
คุณพ่อลูกคุณพ่อบ่ไหวแล้วเด้อพอสมจิต
รู้ว่าไหวหรอกค่ะ
เสียเชื่อฉันลูกชิ้นได้ปะ โอ้ยยอมแพ้ไปรวด
เดี๋ยวเราจะไปดูวงโน้นวงโน้นน้องปายน้องปาย น้องปายทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ เตรียมพร้อมแล้วเห็นไหมครับ
เนี่ยบุ้ย
ของชั้นครับพี่ชายไม่ใส่
ใส่ถุงเท้าใส่ถุงเท้าเรียบร้อย
พร้อมลงดำนาครับ
สีเขียวพร้อม
ทุกคนนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับให้เตรียมตัวนะครับเพราะว่าแดดมันบดแล้วเดี๋ยวแดดมันจะร้อนแล้วพวกคุณก็จะ
นี่แหละเวลานี้แหละดีที่สุด
ตายแดด
ผมบอกเลยว่าใครมาเจอเราเนี่ย
เป็นไงครับ
อย่าให้ผมได้ใส่แว่นครับ
คุณปาย คุณปายครับผมฝากอันนี้นิดนึงครับผม คุณปายนั่นคืออะไรครับผม
นี่คือน้ำปลาร้าตำลูกไปครับผมนี่ครับ
แซ่บว่าใส่ครับยังแซ่บ
อร่อยมากใส่อะไรก็อร่อยครับใส่ต้มยำทำแกงได้หมดครับใส่ส้มตำยิ่งอร่อยเลยครับนี่ อันนี้คือ ส้มตำจากคุณครูนะครับ
เฟกหรือเปล่ากินหรือเปล่าเนี่ยทำแล้วกินไหมเนี่ย
กินแล้วครับกินแล้วครับ
ไหนชิมให้ดูซิสักคำสิ
ได้ครับใส่ ช้อนได้ไหม
<laughs> เฟกหรือเปล่าเขาจะหาว่าปรุงแล้วไม่กินเอง
นี่ครับ อร่อยมาก
ไป
สุดยอดอียังนั่นน่ะ
ขอโปง
เขาปรุงไม่ใส่อีก
ขอบคุณข้าวโป่งครับ วันก่อนที่ไม่ทานข้าวโป่งครับไปเหี่ยวก่อน แล้วข้าวโป่งใหม่แล้วครับวันนี้
โอเคอันนี้สองพี่น้องผัดไทยพอใจเป็นไงวันนี้คาดว่าการดำนาของเรา
จะบอกว่าชีวิตนี้ไม่เคยดำนาค่ะ
เอาละนี่ละมักหลายซุ่มไม่เคยดำนาเนี่ย
มันเบสิกมากการดำนาพี่บอกไว้เลย
เคยเห็นปะ
ลงไปนี่อุ้ย
เคยปะ
เอาไม่สัก20 มัดไป
ตัวอย่าง
สบายเดี๋ยวรอ
อ่ะ เจนนี่เป็นไง วันนี้คาดว่าการดำนาของเรา
เอาเจนนี่อยู่นี่พี่
ดำนาเลยป้าป๋า
อันไหนไม่ใช่อันนี้เชอรี่ล็อกฮาร์ด
เจนนี่อยู่นี่ไม่ใช่ เชอรี่หายโศก
ยังรอดูก่อนเพราะว่าน้องเจมไม่เคยดำนา
เชอรี่หายโศกอุ้ยอาย
<laughs>
เชอรี่
เชอรี่ไฮโซ โอเคเดี๋ยวจะมาดูน้องๆดำนากันนะครับใครที่กินก็กินไป
เราเป็ด ถุงหน้า
ปาดชาวหน้าไหม กลัวแมนมง
มาดูน้องๆดำนา
สุดดำหน้าหรือมงครับ
มง อยากจะถามคำเดียว ถามคำเดียวนะ กล้าไหม
กล้าครับ
กล้าไหมน่ะ
กล้ากล้ากล้าคักๆแล้วนะ
กล้าโอเคกล้า กล้านะ
กล้าใช่
อะไรเกี่ยวกับความกล้า
วุ่นวายอีหลีครับพี่น้องครับวุ่นวายอีหลีครับบันสิงนี่ โอ้เฮ้ยคนกลับมา18,000 19,000เหมือนเดิมแล้วเว้ยสุดยอด
แตนด้วยห้างแตน
ไหนอะ ระวังบอกน้องๆหน่อย
มันก็จะถือบัว
ไอ้บอกเด็กหน่อยจะลงมองนั่นเด้อมันหนามมันหลายเด้อ มาลงทางนี้เด้อ
เดี๋ยวว่าน้ำตัวห้างแตนนั่น
น้องเบนโอ้โหชุดพร้อมมากครับวันนี้
ป้าจ๋าหนูไม่ลองดำนานะหนูกลัวดำอ่ะ
เบนมึงดำอยู่แล้วเบน มึงมาต้องย่านดำแล้วเบนเอ้ย
หัวดำพะนะ
แต่ละคนนี่
ได้จักหัวดำมันนี่ไหม
มีแต่พี่บ่าเลย ทีมถ่ายทำพร้อมนะครับทีมถ่ายทำอยู่ไหนล่ะ
ความตัวกูลงแล้วเนี่ยความตัว
ไปทาก่อนเลยเฝ้าไปทาก่อน
จะบอกว่าน้ำร้อน
ว้าวทักทาย 19,000 ท่านด้วยนะครับ ทักทาย 19,000 ท่านด้วยนะครับ
ถ้าเป็นกุลสตรีเป็นผู้หญิงเงี้ยเขาจะ แบบนี้แหละ
โอ้ยเจบี้แม่
เฮ้ย พูดมาเลย
ผม
เราแข่งกับสีไหนพี่
สีเงินสิ
เฮ้ยอยากเมียดำภาษาดำหน้า
แดงกับน้ำเงินนี่ขิงเข้าไป
ใส่ตีนก่อน
10 ปีผมทำย่านากับแม่
พ่ออยากเมียดำไอ้พวกสีน้ำเงินเดี๋ยวนี่
ไม่เดี๋ยวผมถามคุณนิดนึงครับคุณนุ๊กครับผมคุณพายกระเป๋ามาทำไมครับ
ลืมถอด
คือคุณจะดำนานะครับเราไม่ได้เดินทางไปไหนครับ
อ่ะไปเอาไว้ให้เขาหน่อย
นี่
เห็นอุปกรณ์การดำนาผมหรือยัง คุณมองไปที่กกเสา
อันนั้นไม่ใช่อุปกรณ์แล้วครับผม ของเล่นครับคุณปาย
เอาไว้หน่อยเอาไว้
ผมนี่เตรียมพร้อมมากวันนี้ ไอ้ไส้มาให้อีกแล้ว
อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ เอามาเพื่อ
เอาดำนา
คุณต้องซื้อร่มมากางให้ผม
คุณไม่
ร่มมีแล้วร่มมีแล้ว
คุณไม่โฟกัสพี่บีเลย
คุณต้องมาปฏิบัติผมให้มันดีๆวันนี้
วันนี้คุณดำคนเดียว
ฮะ
ดำคนเดียว
พี่วีดำ
ตายพี่ยังไง
ใส่หลายอย่างหลายเรื่อง
ทักทาย 21,000 คนด้วยครับเดี๋ยวสักครู่นะฮะจะได้ดูน้องนุ๊กน้องปายลงไปทำนา <laughs> ไหวปะเนาะโอ้ย
โอ้ไปบอกยังว่าหัน ไปบอกยังว่าหัน
กับเขาเนี่ยจะพาเจ้าของดำ
โอ้ดำไปยังไงวะเนี่ย
ฮะ
เมื่อกี้ใส่ถุงเท้ายังเซครับ
ก็เมื่อคืนอ่ะคุณพาผมทำอะไร
เดี๋ยว
คือ ไฟไม่เห็นท้องนาครับ
ก็แม่แล้วไปกับไปพูดละ
ต้องพยายามเว้นต้องพยายามเว้น
เขาอ่ะผู้ไปก่อนว่าได้กินน่ะ พอกับแม่ก่อนรอน้องไปก่อน พุ่งจนแห้งจนอันเจ้าหอน
ไปกินพร้อมไป
ไอ้ป๊อปมันเฮ็ดแล้วตั้งโดนผุน
อ๋อพี่ไม่ใส่ถุงเท้าเหรอ
ไม่ใส่ไม่เหนื่อยมากเลยพอแล้วขึ้นแล้ว
อะไรยังไม่ได้ดำเลยเขายังไม่ถ่ายเลย ฝั่งนั้นอะไรพวกโปรดิวเซอร์พวกอะไรมาอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวต้องกลับไปประชุมนะเข้าใจไหม อันนี้โปรดิวเซอร์น้องเบสแล้วก็ เตยกราฟิก ที่ทำภาพคอนเสิร์ตต่างๆไอ้น้องวัดทองทองนี้นะครับ ส่วนคนคิดคอนเทนต์รายการต่างๆก็น้องเบสนนนะครับเดี๋ยวปีหน้าก็จะมีหลายรายการอยู่ที่จะผลิตให้ชมกันอันนี้ก็คือพนักงานที่ลาออกไปแล้วนะครับมะขามนะครับ โอ้มึงใช่พนักงานเงินเดือนกูสองเลยบอกสองเด้งเลยบอกมะขาม นี่มึงต้องจ่ายเงินเดือนช่วยกูนะเนี่ย
นักร้องสามารถใช้พนักงานในบริษัทได้ไง
ปาดเอาได้ เป็นนักร้องสามารถใช้งานพนักงานในบริษัทได้นะครับถูกต้องครับผม
หมวกเยี่ยมไหนห้องคนละที่มาบอกไปเลยนี่ เว้นที่อันนี้นะ
ทักทาย 25,000 ท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับคอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับสิงห์คะนองนานะครับ เดี๋ยวถ้าถ่ายทำต่อเสร็จยังไงก็จะเริ่ม on air ให้ได้ชมกันนะครับแต่วันนี้ผมมาถ่ายบรรยากาศให้ดูเฉยว่าวันนี้น้องๆจะมาดำนากันนะครับ น้องวีนะครับตอนนี้น้องวีก็กู้ขาเกงขึ้นแล้วนะครับ ทีมงานถ่ายทำถ้าพร้อมแล้วก็เอาลงไปเลยเด้อมันจะค่ำเด้อ
ได้กล้าพูดแล้วมา ลงถอลงถอ
ไม่เจอตัวมันเป็นแดนเซอร์ดิ
ได้พูดดูนะ เอาละถุงเราเกือบสองตันแล้วเนี่ย
นี่มันแต่งตัวเป็นแดนเซอร์ชัด
มึงไม่ดูตัวมึงเลย มึงแต่งตัวอะไร
รับอยู่ อุ้ยโอ้โหลิมันบ่
บักเตไปใส่ บักเตไปใส่บักใส่บุญบ่ ผู้ใดใส่เกือบบุญ ผมนี่ล่ะ โอ้ยแค่เกือบบุญแน่
ก็คือมวนแต่มาตั้งเนี่ย
ทีวีก็เป็นอยู่แล้วฮะไม่เคยทำมาก่อนในชีวิต
ที่ไหน
ดื่มอะไรนะ
ที่ไหนนี่
ทำไมคึกจังอ่ะ
เขาจัดทีมยังไงครับพี่สิงห์ครับ
ลงก็ต้องดำช่วยกันอ่ะให้มันจบอ่ะ ก็เนี่ยกล้าเหลือประมาณ10 กว่า 20 มัดเนี่ย
ใครเสียพร้อมกันชนะ
ไม่ได้แข่งกันไม่ได้แข่งกันแต่อยากให้สัมผัสให้รู้ว่าการดำนามันเป็นยังไงออฟเคยดำนาไหม
ไม่เคยครับ
นี่แหละ
ไม่อยากจะคุยกับพี่สิงห์ครับ
ทำไมครับ
10 ปีที่แล้วผมไปดำนากับแม่ตลอด
แล้ว
แม่ผมนี่ลงนาผมนั่งบนกระแทนานั่งดูแม่ตลอดเลย ไม่ได้ครับ
ว่าได้ว่าห้าวะ นี่แหละไอ้และยายพวกตัวเนี่ยมาสัมผัสวิธีการดำนาเนี่ยต้องดูแจ็คกี้เป็นตัวอย่าง
ใช่ครับผม
หน้าลอยกว่าไรเป็นไงแจ็คกี้
แต่เด็กครับผมตั้งแต่เด็กผมดำนาทำนาตลอดนอนเวน เวลาไปนาเนี่ย ตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่ตัวเท่านี้
เออ
อ๋อตัวเล็กเหรอ จนถึงเท่านี้
เออ
นอนจะวันนอนจะวันลุกก็ได้
ไม่นอนคักนอนแน่เนาะ
แต่ผมอยากไถนาผมไม่เคยขับรถไถนาเดินทางมาไม่ทันครับ
มาไม่ทันเมื่อวานพี่ขับไปแล้ว ชิวๆเลย
โดนไถนาไหมล่ะ
สบาย
โอ้ยแกนขึ้นยังไง
โดนไถนาไหม
ไถแบบนั้น
อ่ะสัมภาษณ์อีกหนึ่งหนุ่มโจธวัชชัย เป็นไงครับนาที่บ้าน100 กว่าไร่ที่เราดำกันประจำ
สบายเลยครับ แต่ก่อนผมอยู่บ้านครับ ผมไปประจำครับ
ประจำอะไรครับ
ไปประจำที่ใต้ร่มไม้ครับ
สรุปว่าไม่ค่อยมีใครดำนาเลยครับพี่น้องไม่ค่อยมีใครทำนาเป็นนะครับ นักร้องที่ค่ายก็เลย ผมจะจับมาดำนาวันนี้แหละนะครับ เดี๋ยวมีน้องนุ๊กน้องปายด้วยวันนี้นะครับ สองคู่จิ้นของเรา
เฮียสุทินเฮียครับมาใส่ปลอกแขนครับเฮีย
ดำหน้า
ว่าธรรมดาเนาะ
ไม่ว่าบอกเขาเป็นสนิทนี้
พี่น้องคือสวรรค์เป็นใจครับ เมื่อนุกธนดลและปลายป่ายมาหอดครับ พระอาทิตย์ ย่อแสงลงครับ แสงอ่อนลงครับ
ฝนหึมลงมาพอดี
ฝนตกดิปะเนี่ย
ตอนนี้ฝนนี่ตกก่อนพายุจะเข้าเลยครับ ไปห้องตรงนอนอยู่ครับอันนี้แหละ
แต่ เถียงหน้าเดี๋ยวไอเตรียมไปให้เห็นไหมเถียงหน้านุกธนดล เถียงหน้านุกธนดลเนี่ยนะ
ฉลองครบรอบ
แดดบดแดดบดแล้วนะครับ เป็นบรรยากาศที่ดีครับ เป็นบรรยากาศที่ดีครับ ปาด
อันนี้
ชุดไหม
นี้นะครับ ถ้ายืนผิดชีวิตเปลี่ยนนะฮะ
ไอ้
เจ้ายืนจังไหนกับเป็นสไตล์นะ ไอ้พี่เดี๋ยว
เอาผมรู้ว่าหยิบตัวเมกูแน่สัว ฮะที่เหมือนเดิมตะกี้ตะกี้ เฮ้ยอย่าจับเราลูกเลย
ไม่รู้ว่า ต้นกล้านุกปลายจะคือต้นไหนนะครับ เดี๋ยวเขาดำแล้วเราค่อยเอาเชือกไปมัดไว้ อย่าว่ามาหอนมือนต้นกล้านุกปลายลีหายเบิดเด้อ มาลักเอาว่าได้เด้
สเตตัสก็สีสันดี สีสันดีค่ะ
ทีมงานพร้อมแล้วบอกนะครับ
จะไปหันแตนนะ
น้องๆใครจะดำนาเตรียมถุงเท้าลงมา ปิยธิดา ปิยธิดาเป็นไง อยู่บ้านที่ว่านาเรา100 กว่าไร่ที่เราดำประจำเป็นไงลูก
แตนอยู่หัน
<laughs> แล้วอันนี้ก็
เคยแต่ไถนาค่ะไม่เคยดำนา
อีกหนึ่งคนที่ไม่เคยดำนานะครับปิยธิดาโพไซนะครับ แต่ละคนกะบ่ค่อยได้เฮ็ดหน้าดอกครับ กะเลยนี่แหละ
บ่ค่อยได้เฮ็ดหน้าแม่
ทำไมครับคุณมโน
บ่ได้บายเลย
เฮากระถาเบิ้งครับว่า เขาลงไปในหน้าแล้ว ทำอะไรครับคุณปายครับ
อุปกรณ์ตกเบ็ดครับ
เอามาทำอะไร
ตกปลาครับตกปลา
โอ้ยตายแล้วมาเล่นชิกุอนุเนะแต่บัดนี่
ซื้อโฮมมาเป็นหยัง
ผมตรงไหนมันไม่มีแดดคุณเห็นไหมเนี่ย
ใช่
มาซื้อหยังล่ะแนวตกปลาไปเล่นอยู่กลาง
คนไปฟ้าหมดว่า
เจ้าซื้อมา เขามาซื้อ
พี่ซื้อเองเนี่ย
เออไปต่อเขา ผู้ละสองมัดมา
มาเดียวมาเดียว
เอาผู้ละมัดโอเค
คนละมัดคนละมัด
เอายังนี่
ถามตากล้องก่อนสิตากล้องอยู่ไหน
โอ้โห
เขาไปเอาโกโปรอยู่ รอก่อนรอก่อน
ผู้เดียวครับที่เหลือเพิ่นแบ่งทีมไปพุ่น
เออมาผู้เดียวนั่นนะ
เพิ่นแบ่งทีมไป
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเราถากกล่องกล่องอยู่กำลังมีคนไปเอากล่อง
บอกเขาสิ
แต่ว่าเอาค่ายไปก่อนเลย นั่น
ดำนาท่าเตรียม
ให้ดำจากนู้นนะครับ แล้วถอยมาทางนี้นะครับ
บ่แม่นอยากได้แบบย่างลงพร้อมกันเลยนะ
เขาขอเดินลงพร้อมกันครับ ขึ้นมาก่อน
ย่าง
ขึ้นมาขึ้นมา
ย่างลงหมู่พร้อมกันเลยนะ
นกปลายมานกปลายมาเร็วๆจีตกป่าอยู่เรื่อย
ตกปลา
โอ้
บอกผมมาด้วย
งดแคปนะครับเดี๋ยวงดแคปนะครับเดี๋ยวพวกผมไม่มีคลิปครับ
ผมครับ
งดแคปนะครับเดี๋ยวพวกผมไม่มีคลิปครับ
ปาดหมวกครูแหม
มือคนละข้างด้วยมือคนละข้างด้วย
พี่สิงห์ สองคนที่เหลือครับ
เอาสายเหลืองครับอันนั้น
ไม่ได้ทุกคนต้องลงไปเหยียบพื้นนา
ไม่ไปยืนข้างหน้าถ่าย
เอามันกลวยมันกลวยไปเลย
มือคนละข้างด้วย
คือคุณให้ผมถ่ายยังไง
ถ่ายสาดมาแบบนี้ผ่านตัวผมลงไป
สาดมาบ่
มีรถใส่กามา
แตนนี่แตนนั่นแตนระวังแตนระวังแตน
ทักทาย 28,000 คนด้วย